รัฐวัฒน์จัดให้
ระเบิดคืออะไร
เนี่ยมันเล่าเส้นเรื่องได้ยังเนี่ยเรื่องเนี้ย
ยังไม่ได้เลยครับ
เอาเล่าเส้นเรื่องยังไม่ได้ด้วยเหรอ
อันนี้เริ่มแล้วเหรอครับ
จะเริ่มจะเริ่มแล้วถามเธอก่อนไงว่าเล่าเส้นเรื่อง
อ๋อ
โอ้ยนักแสดงหน้าใหม่ค่ะ
ได้ไหม
ยังไม่ได้เลยครับ ใช่
ยังยัง spoil ไม่ได้เลยเหรอเรื่องราวเป็นยังไงหลายคนอยากรู้ว่าเออมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่อะไรเงี้ย
ไม่ถ้าอย่างนั้นน่ะพูดในมุมที่ว่าเมื่อกี้ที่พี่ว่าพูดว่ามันเป็นบทบาทที่ท้าทาย
ยังไม่ได้เลย อืม
อารมณ์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
อ่ะโอเค เริ่มนะครับ
มาค่ะ มาแต่ละคนค่ะท้าทายยังไงบ้างกับ
มาเจอกันน่ะ
การมาเจอกันครั้งนี้
ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีอารมณ์แบบ ทุกอารมณ์เลยครับมันเป็นเรื่องที่กลมกล่อมมาก เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น อ่าอารมณ์แบบโกรธหรือว่าเศร้าหรือว่าดีใจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันต้องถึงหมด เพราะว่าทุกอารมณ์มันมันมีความหมายแล้วมันสำคัญมากในเนื้อเรื่องครับผม เพราะฉะนั้น อ่าผมรู้สึกว่ามันท้าทายเรื่องนี้แหละว่าเราจะปั้นตัวละครยังไงให้มันเป็นตัวละครที่แบบกลมแล้วแบบเป็นมนุษย์ แล้วก็ คน คือถ้าทำอะไรผิดแล้วคนจะต้องเข้าใจแล้วไม่ <laughs> ไม่เกลียด ใช่ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากครับ
ก็พี่ขอย้อนถามคือตอนนั้นอะที่มันเปิดโปรเจกต์มันมีการแบบเล่าเรื่องราวมาพอสังเกต
ครับผม
มันแตกต่างจากตอนเดิมมาก จากเวอร์ชันเดิม
จากเวอร์ชันเดิม
ที่ตอนนั้นที่แถลงกันไว้ใช่ปะ
อ่าตอนตอนเปิดประกาศ line up
เออ
คนละคนละขั้วเลยครับผม
เออ
ใช่ครับผม รู้สึกว่าเรา ตอนนั้นนะผมตอบไปว่าแบบ ไม่มากไม่น้อย
เออ
แต่ว่าพอพอได้ย้อนกลับมาดูแล้วมันมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเพราะว่าทุกอาทิตย์ทุกเกือบทุกวันเลยผมเราจะมีประชุมกันเราจะมีบอกว่าพูดคุยกันก่อนที่พี่เจตมาอีกด้วยซ้ำว่าแบบเราจะปรับตัวละครกันยังไงดีแล้วเราจะมา adapt ยังไงดีพอพี่เจตเข้ามาเราก็เปลี่ยนไปอีก
อืม
แล้วทุก step นะมันจะมีการเปลี่ยนแล้วพอแบบว่านักแสดงได้เข้ามา คล้ายๆแบบว่ามาช่วยวิเคราะห์ตัวละครนะมันก็เปลี่ยนไปอีกหมายความว่า จากเวอร์ชันนั้นมาเวอร์ชันนี้แบบรับรองได้เลยว่าแบบไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย
อือฮึคือจริงๆมันเหมือนเหมือนซีรีส์เรื่องใหม่เลยมันไม่ใช่ไม่ได้ย้อนกลับไปตรงนั้นเลย
ใช่ครับผม มีแค่
แค่มันแค่ชื่อ
มีแค่แก่นกลางนิดเดียวเองครับแล้วเราก็ชื่อครับผมแต่ว่าตัวละคร motivation เอ่อนิสัยหรือว่า relationship เนี่ยมันมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยผมใช่ครับผม
เปลี่ยนไปหมดเลย
อ่ะขอ
แล้วคุณเจษ
เจ
ครับผม
คุณท้าทายมากนะคะ
กับการตัดสินใจมารับ
กล้าหาญตัดใจว่า
โปรเจกต์
เออ
เออ
ยังไงนะครับ
มัน
ท้าทายท้าทาย
มันเป็นความท้าทายมาก
ไม่เพราะว่ามันมันใหม่สำหรับเจดทุกอย่างเลย
หมายถึงว่าที่เป็นอ่าซีรีส์ซีรีส์ บี แอล
เออ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่
คือส่วนตัวผมอะมองว่ามันเป็นการแสดงนั่นแหละ
อืม
ใช่ แล้วก็เราก็เราก็พยายามเหมือนเราทำงานเหมือนเราเล่นละครเรื่องหนึ่งหรือว่าเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พยายามเป็นตัวละครให้ได้มากที่สุด สุดท้ายแล้วถ้าเราเป็นตัวละครได้ เราเข้าใจเขาเราทำตามที่เขารู้สึกอ่ะ เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันมันเป็นซีรีส์ชายหญิง หรือมันเป็นซีรีส์ บี แอล หรือมันเป็นอะไรก็ตาม
อืม
ผมรู้สึกว่ามันคือการแสดงทั้งนั้น
อือฮึ
แล้วก็บวกกับได้มาเจอกับไบเบิลที่รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็พอได้รู้จักกันมากขึ้นอ่ะไบเบิลก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุยกันเข้าใจอ่ะ ใช่แล้วก็อยู่กองก็คุยเล่นกัน เรื่อยเปื่อยบางทีแบบ
คือคลิกกันง่าย
ไม่แต่เป็นแบบนึงนะแต่น้องเมื่อกี้น้องพูดว่าน้องกลัวเธอนะ
หรอผมไม่รู้เลย
ไม่เกรงเกรงนิดหน่อยนี่แหละตอนตอน
เกรงเกรงเกรง
เออ
เจอกันครั้งแรกพี่ไม่รู้ว่าแบบจะมาใน way ไหนอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่
เราอย่าชี้นำอย่าง
อาจจะเพราะว่า
ยังไงนะ
นั้นมันไม่ดีเออ
เขาแบบเป็นนักแสดงมานานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไบเบิล
คือตอนเจอกันครั้งแรกก็คือที่กองถ่ายคานิว่า
เนี่ย
แล้วคือผมก็รู้ว่าแบบเออเขาเป็นนักแสดงแบบ ที่นักแสดงแบบ
มากฝีมือมากฝีมือมากฝีมือ
<laughs> มากฝีมือใช่ผมมีประสบการณ์เยอะอะไรเงี้ย
มีประสบการณ์เยอะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาใน way ไหนตอนนั้นก็แบบว่าไม่ค่อย
เออ
กล้าที่จะแบบว่าไปตีสนิทมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอได้รู้ว่ามาร่วมโปรเจกต์เดียวกันเขาก็เปิดใจให้ผมก่อนเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเออเขาเป็นคนคุยง่ายมากครับผม
เราข้ามเส้นความกลัวยังไงบ้างครับไบเบิลกับ
ไม่
ผมไม่ต้องข้ามเลยผมพอเขาเปิดใจนี่ผมไม่ไม่กลัวแล้ว
เขาเข้าหาเราก่อน
กระโดดขี่คอเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ไม่ตอนแรกที่เราวางภาพอะเรารู้แล้วว่าโอเคเราจะได้เล่นกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเรามาวางภาพว่าเจดเจดพิพัฒน์เขาเป็นคนแบบ
ครับผม
ในตอนแรกในตอนแรกที่ยังไม่รู้จักกัน
คิดว่าเขาแบบเป็นนักแสดงแบบค่อนข้างซีเรียสอะผม
เออ
ใช่ผมเขาน่าจะซีเรียสอ๋อดูดูแบบซีนอารมณ์ผมว่าโอ้
คือดึงหน้ามาตั้งแต่เดินร้อยเมตรเลย
ไม่ใช่เขาหมายถึงการทำงาน
อ๋อทำงานครับ
คุณนี่ก็
professional professional
แล้วเจใช้วิธีการเข้าหาน้องยังไง
ครับ
เออละลายพฤติกรรมยังไงให้น้องมันเออ
คือจริงๆผมอ่ะก็เป็นคนเงียบเหมือนกัน
อืมอืม
ถ้าถ้าคนเจอผมแบบแบบ แบบเจอไม่รู้จักอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะเป็นคนพูดน้อยเหมือนกัน แล้วก็จะแบบค่อนข้างจะจะเล็งอยู่พักหนึ่งต้องเล็งสักวันสองวันอ่ะว่า
เล็งเล็งวันสองวันเลยเหรอ
แล้วกับ กับไบเบิลกี่วัน
ไม่กี่วัน
ก็ที่ประมาณวันสองวัน แต่ว่าตอนนั้นคือเราถ่ายคานิว่าเสร็จปั๊บเราก็ไม่ได้เจอกัน แล้วก็ไปเจอกัน
อ่า ที่อีเวนต์
งานแบบ อีเวนต์เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เจอกันแบบถี่ขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ โฟร์ Minutes อะไรเลยครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ก็แต่พอได้รู้ว่าต้องเล่นด้วยกันอ่ะ เราก็เล็งอยู่ประมาณสองสองสองสามวัน เล็งว่าแบบคนนี้ทรงไหนนะ
อ่า
อ่าประเมินประเมินสถานการณ์
แล้วตอนแรกเรามองเขายังไงตอนแรกเรามองเขายังไงว่าเขา
ตอนแรกอ่ะ เออผมมองว่าไบเบิลเป็น เอาจริงผมมองว่าไบเบิลไบเบิลเป็นคนเข้าถึงยาก
อืมอืมอืม
ไบเบิลเป็นคนเงียบ
เนี่ย
อืมอืมใช่เงียบจริง
เงียบจริง ๆ เงียบกว่าผมอีก แล้วก็ไบเบิลอ่ะ จะมี คือเขาเขาไม่ได้แค่เงียบกับผม เขาเงียบกับทุกคน ใช่แบบคนดูแลที่มาด้วยหรือว่าช่างหน้าช่างผมเขาไม่ได้คุยเล่นกับใครอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยเล็งว่า
จะเข้าไปยังไง
คนแบบนี้จะชอบอะไรนะ
อ่า
ก็เลยเฮ้ย อ่าเห็นใส่นาฬิกา
อ่า
นาฬิการุ่นนี้แสดงว่าต้องเล่นเป็น
พยายามหาเรื่องหาเรื่องที่เอาไปคุย
ก็เลยเฮ้ยไบเบิลนาฬิการุ่นอะไรอ่ะ
<laughs>
อ่า
เข้าทางไง
เข้าทางเข้าทาง
เข้าทาง
เข้าทางเข้าทาง
เขาชอบพยายามสังเกตคนว่า
ได้มาแล้วเรื่องหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
แล้วก็พอยิงนาฬิกาถูกปั๊บเอ๊ะไบเบิล เอ่อ เห็นรูปรถในมือถืออ่ะคิดดูรถอยู่เหรอ
อ่า
อ่า
สังเกตนะ
อ่าเข้าทาง
ถูกไปสองนัดละ
อ่า
สักพักยิงไปยิงมา เอ้าไบเบิล เล่นเกมด้วยเหรอ สามเรื่อง
ครับ
สามเรื่องนี้ก็ยาวแล้วครับ
ใช่
ใช่
มันก็เหมือน feel จีบอยู่นะ
แปลว่า
เออ
เออมันแบบ feel จีบอยู่นะ
ไม่เหมือนเข้าไปจีบสาวเลยอะสังเกตว่าเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ไม่ คือเออเธอถึงกับนั่งมองว่า
ไม่
แอบดูโทรศัพท์เขาอย่างเงี้ย
เออ สังเกต ดูช่างสังเกตอะ
เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดอ่ะ
เออ
ผมมองว่ามันเป็นการทำกันบ้านสำหรับงานมากกว่าผ่ม
อา
ไม่เพราะว่าผมมองว่าอ่ะอย่างเรามาเล่นอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีอ่ะอย่างงานนี้มีมันมันจะมี
อืม
fan meeting
อืม
แล้วเราก็อยู่ที่กองถ่ายเสร็จปุ๊บ on ปุ๊บมี fan meeting มีอะไรเราต้องใช้เวลาอยู่กับเขาเป็นเวลานาน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบ เก้ๆกังๆกักๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะมันจะเกิดเกิดเกิดกำแพงตรงกลางขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยพยายามใช้วิธีเอ่อยิงทีละนัดตะล่อมตะล่อมตะล่อมเข้าไปใช่
อืม
เรารู้ตัวไหมว่าเขาสังเกตเราขนาดนั้นตอนนั้นอะรู้ไหมว่าอ่ะหรือแบบเอ้ยอยู่อะไร
อ่าถ้าถึงรู้ตัวผมก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่
เนี่ย
อะไรนะ
โอเค
อะไรนะอะไรนะ
โอเค
เดี๋ยวนะแป๊บนึงขยายความด้วยค่ะ
ถึงถึงถึงรู้ตัวผมก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนเห็นว่าแบบผมแบบเงียบแต่ว่าจริงๆแล้วผมแค่แบบไม่ไม่ไม่คุยก่อนแต่ถ้าคนมาคุยกับผมผมผม
ไม่ ผมบอกแล้ว อืม ก็คุย
คุยครับผม
อาจจะเข้าหาคนไม่เก่ง
เข้าหาคนไม่เก่งใช่แต่ว่าไม่ได้เข้าหายากแต่คนเขามองว่าเข้าหายาก
คือตอนนี้คือไม่ได้เป็นไม่ มีแล้วเจ็ด
กำแพงกำแพงไม่มีแล้ว
อืมไม่มีไม่มี
คือเขาอะไม่ได้เป็นคนแบบ ชอบนู้นชอบนี้ชอบนั้นเขาจะเป็นคนชอบอย่างหนึ่งแล้วเขาจะแบบเขาจะรู้ลึกมากสมมตินาฬิการุ่นเนี้ยเขาสามารถบอกได้ว่านี่ปีไหน
อ่า
คนใส่คนแรกชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอก
ไม่ไม่แต่รู้รู้ลึกจริง รู้ลึกจริง เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราคุยกับเขาเรื่องที่เขาชอบอ่ะเขาจะคุยได้ยาวมากๆยาวจนบางทีแบบ
อ่าใช่
เออเบิ้ล
<laughs>
ยาวไปละเรื่องนี้ลึกไปพี่ไม่รู้แล้ว
จากที่ตอนแรกไบเบิ้ลพูดน้อยไม่ละ
อยู่กับผมเขาพูดเขาพูดเยอะมากนะอยู่กับผมเขา
พูดน้อยกี่โมง
คนคิดว่าผมพูดน้อยแต่ว่าถ้าชวนคุยเนี่ยผมก็พูดพูดได้เรื่อยๆครับผมใช่
พูดเยอะมาก ใช่
แสดงว่าความสนิทตอนนี้มันก็เกินร้อยแล้วสิ
โอ้ยร้อยแปดสิบ
โอ้โห
ร้อยแปดสิบ
ได้ยี่สิบ
เออ
ทำไมไม่
ยี่สิบ
อีสิบร้อยทำไม
สรุปมันเป็นเท่าไหร่สรุปมันเป็นเท่าไหร่
ร้อยทำไม
มันก็พูดพูดไปอย่างนั้นแหละไม่ใส่ใจ
พูดไปเรื่อย
เอาก็นึกว่ามีเลขในเห็นบอกว่าแบบสิบเออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
การทำงานมันโฟล์ขึ้นเป็นเพราะเราสนิทกันมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กับการในกอง
โตขึ้นเยอะครับ
ใช่
เราก็กล้าที่จะแบบเสนออะไรกันอย่างบางฉาก เรารู้สึกว่าเอ้ยพี่จะเล่นแบบนี้นะเบิ้ล
อืมอืมอืม
ผมก็บอกเบิ้ลตรงๆหรือบางฉากแบบเบิ้ลรู้สึกว่าอยากให้เราเล่นแบบนี้ หรือว่าเบิ้ลแบบไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง เขาก็กล้าถามเราตรงๆ
อืม
กลายเป็นว่า คนที่เขากล้าถามมากที่สุดกลับเป็นเราในกองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าเราผมก็รู้สึกได้ว่าเบิ้ลไว้ใจผม และผมรู้สึกได้ว่าผมก็ไว้ใจเบิ้ลเหมือนกัน
โดยประสบการณ์เนาะ
ประสบการณ์เยอะ
เออ
เขาไม่ได้ไม่ใช่เด็ก
เออ
เออ
ธรรมดา
ได้อยู่เป็น
เออมีมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องถามเพราะเมื่อกี้พี่พี่ปอนโปรยมาแล้วเรื่อง love scene
ครับ ครับผม
เพราะว่าเราไม่เคยร่วมงานกันแล้วแบบ
มันต้อง
พอเออมันยังไงอ่ะจะต้องแบบ คุยกันยังไง
อันนี้เป็นอาจารย์ผมเรื่องนี้ครับ
อ่า
เอ้ย
โอ้ไบเบิ้ลอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเป็นอาจารย์ เราสอนอะไรพี่เจษ
ก็เราเราผ่านเราผ่านคือเราผ่านมาเราผ่านมามากกว่าเขาเนาะใช่ประสบการณ์มากกว่าเขา
ประสบการณ์มาเอาเรื่องเรื่องนี้
ไปถึงการถ่ายทำการถ่ายท
การถ่ายทำการถ่ายทำ
เดี๋ยว
พี่ต้องขิงนะพี่ต้องขิง
ไม่ไม่
ผมเห็นแววตาผู้คนเลยไม่ได้คิดถึงการถ่ายทำเลย
เราเรา เราเราสอนอะไรพี่เจษเขาบ้างถึงแบบเป็นเรียกว่าเป็นครู
ไม่ไม่
คือ มันจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นแค่อีกมุมมองหนึ่งที่เราต้องมองว่า มันคือมันเป็นแบบว่าการแสดงนะแต่ว่าแบบเราต้องเราต้องมองว่ามันเป็นการแสดงแบบว่าทางภาพ มากกว่าใช่ผมเพราะว่า ตัวละครเนี่ยตัวละครเวลาเขาเล่นน่ะ เรา ไม่จำเป็นต้องรู้สึกแบบเหมือนกับตัวละคร แต่ว่าเราต้องทำยังไงให้แบบว่าคนดูเชื่ออะไรเงี้ยมันก็เลยคล้ายๆบอกว่าแบบเราก็จูนกันแบบว่าเราทำยังไงให้แบบว่ามันไปใน way แบบว่าของภาพมากกว่าในเชิงภาพแค่นั้นเองครับผม
เบิ้ลใช้
แล้วเราเรียนรู้อะไรมั่งจากเขาอะ เอ้า
ไม่ได้รู้จริงๆรู้จริงคือสิ่งที่เบิ้ลบอกเบิ้ลไม่ได้สอนว่าให้เล่นยังไง
เออ
เบิ้ล เบิ้ลช่วยในเรื่องของการจัดการอารมณ์ตัวเอง ที่จะต้องเล่นฉากนี้
อืม
แล้วก็เบิ้ลเบิ้ลเข้าใจถึงความสำคัญของฉากนี้มากกว่าผมเพราะว่าผมไม่เคยทำมาก่อนผมไม่รู้ว่าฉากนี้ทำไมต้องมี
อ่า
อะไรเงี้ยครับหรือว่ามันมันมันมีแล้วมันยังไงมันส่งความรู้สึกอะไรถึงคนดูอะไรเงี้ยแต่เบิ้ลเขาเข้าใจมากกว่าผมเขาก็อธิบายอะไรให้ผมฟังแล้วก็มันก็ช่วยผมได้ช่วยผมได้ตอนที่เราเล่นก็เราเล่นด้วยกันแล้วก็รู้สึกไว้ใจสบายใจแล้วก็แบบก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่จะต้องมาเกรงหรือว่าจะต้องมาแบบ
ใช่ อืม มาเขินอะไรเงี้ยใช่
มาเขินใช่เพราะว่ามันเราเราเราแบบคุยกันได้หลาย ๆ เรื่องแทบจะทุกเรื่องครับ
อืม
การ
ใช่
พี่ดูพี่จะเขิน
ที่เป็นครูของกัน การที่เป็นครูของกันและกันน่ะมันทำให้แบบการทำงานมันง่ายขึ้นเยอะกว่านั้นมากเลย
เหมือนไม่ใช่ครูเหมือนแบบเป็นที่ปรึกษามากกว่าเพราะว่าซีนหลายๆซีนที่ใช่ครับซีนหลายๆซีนที่แบบผมเล่นก็ก็ก็เล่นกับพี่เจตนั่นแหละเราก็เลยบอกว่าคุยกันเราก็คิดวิเคราะห์แชร์ไอเดียมากกว่ามันเป็นแบบ
ค่ะ แชร์ประสบการณ์
อืม
collaboration มากกว่าการแบ่งปันไอเดีย
เจตภาพเจตที่ถูกปล่อยออกมา มันเปลี่ยนพลิกพลิกเจตไปอีกด้านหนึ่งเลย
อ๋อครับ
ความรู้สึกเราเป็นไงมันว่าอะไรคุณว่าไม่คาดคิดว่าจะเห็นภาพแบบนี้ของเจต
ผมมองว่าเป็นนั่นแหละอย่างที่ผมบอกแหละครับพี่มันมันมันเป็นการแสดงอย่างหนึ่งแล้วก็ถ้าจะมองว่ามันพลิกก็คือมันเป็นการแสดงที่มันมันท้าทายมากๆแล้วก็มันปรับเปลี่ยนจากสิ่งที่คนเคยเห็นมากๆซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่นักแสดงในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงนั่นก็คือสิ่งที่ผมต้องการอยู่แล้วเราต้องการให้คนเห็นเราไม่เหมือนกับเรื่องที่แล้วที่เขาเห็น
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ยถูกต้องแล้วในสิ่งที่ผมต้องการเพราะฉะนั้นก็ก็ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับเราก็แค่แบบเต็มที่กับมันแล้วก็ผมเชื่อใน
อืม
production ของ Be On Cloud มากว่าเขาจะทำออกมาได้ได้ออกมาสวยงามและและและเท่มากๆก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน
อืม
ไม่เมื่อกี้บอกว่าตอนเล่นไม่เขินกันนะอ่ะคนดูอ่ะถ้าเราเขาได้ดูฉากของเราอ่ะ
ครับ
อ๋อต้องเขินแน่นอนนะผม
ทำไมอ่ะทำไมเบิ้ลถึงการันตีได้ขนาดนั้น
แน่นอน เพราะว่าผมเชื่อว่าในเชิงภาพเนี่ยเพราะว่าเหตุผลที่เราเลือกที่จะเล่าซีนพวกเนี้ยมันเป็นซีนแบบ intimacy อะผม
อืม
มันคือแบบว่าจุดที่แบบว่า private ที่สุดของตัวละครแล้วทำไมเราถึงเลือกมาเล่าเพราะว่ามันเล่ามันเล่าแก่นอะไรสำคัญเกี่ยวกับตัวละครอะไรเงี้ยว่าเขาใช้ชีวิตแบบนี้ยังไงแล้วจุดเนี้ยผมเชื่อว่าแบบหลายๆคนนะหลายๆคนไม่ไม่หา <laughs>
ห้าม spoil นะเก็บตังค์นะ
คือมันเป็นจุดที่ผมผมเชื่อว่าหลายๆคนอะแบบได้มีประสบการณ์ในชีวิตจริง แต่ว่าเราไม่ค่อยได้รู้เรื่องของคนอื่น
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวละครเนี่ยเขาแบบเขาไม่ได้รู้หรอกว่าคนดู เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า real มาก มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างแบบ
อืม
raw ผมใช่
เอาจริงคืออย่าอย่าไปมองว่ามัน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 น้อยหรือมันมากเกินไป
อืม
ทุกสิ่งที่เราเล่นออกมาได้ในในซีรีส์หรือว่าในละครหรือว่าในการแสดงอะไรก็ตามอ่ะมันเกิดขึ้นจริงๆครับ
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นเรื่องจริงยิ่งกว่าละครนั่นคือคำพูดที่ถูกต้องมากๆเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่มีอะไรมากเกินไปหรอกแต่ว่ามันแค่ไม่ได้อยู่ในโซน
อืม
private ของคุณมันออกมาอยู่บนจอทีวี
อืมอืม ครับผม
แต่ว่าถ้าคุณดูอ่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคุณก็ได้
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นอ่ะเราแค่ตีแผ่ เอ่อความเป็นมนุษย์ออกมา
อ่าฮะ
ให้ได้ชัดเจนที่สุด แล้วก็ผมเชื่อว่าคนดูจะสัมผัสได้ว่าเราจะสื่ออะไรกับฉาก
อืม
เอ็น ซี พวกนี้
ครับผม
เดิมพันเหรอครับ หมายถึงบนอะไรเงี้ยเหรอ
เออบน
หมายถึงวางวางโกกับ
เออวางโกเป้าหมายกับซี
เนี่ยความสำเร็จ
เขาหมายถึงว่าแบบ
รีส์เรื่องนี้
โอ้เหนื่อย
อะไรวะ
คุณเจเจ
อะไรวะ
แสดงว่าไปบนมาแล้ว
เออ เออ
เราไป
ไปบนอะไรมา
ไม่ได้บน
เราไป ไปบนที่ไหนมาก่อน
เอา
ไม่ได้บน
จริงอ่ะ
อ่าไม่เอาอ่ะเขาบอกว่าเราเดิมเออเพราะว่าแบบมันเป็นโปรเจ
เดี๋ยวพัน
กับการเออกับการมารับ
กต์ต่างเออ
ก็
อืม
เออจริงๆมันมีความคาดหวังอยู่แล้วแหละครับ แต่เราจะพยายามไม่คาดหวังว่ามันจะเป็นยังไง เราแค่คาดหวังว่าโอเคโปรเจกต์จะออกมาดี คนจะชอบ แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเรา control ไม่ได้
อืมอืม
ผมแค่พยายามไม่คาดหวัง แล้วก็เอ่อทำโปรเจกต์ให้เต็มที่ที่สุด เพราะว่าผมเคยอยู่ในจุดที่แบบเราคาดหวังกับผลของงาน จนแบบบางทีผลของงานมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ปัจจัยอย่างอื่นมันเยอะกว่า
อืม
อย่างเช่นแบบ อาจจะ on ในเวลาที่ไม่เหมาะสม อาจจะ on ในชนกับเรื่องอะไรสักเรื่องที่เขาแบบเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆ หรือว่าคนดูอาจจะไม่อยากดูอะไรในช่วงนั้นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นผมผมผมรู้สึกว่าคาดหวังให้น้อยดีกว่า
อืม
และทำงานในแต่ละวันให้ดีที่สุด แล้วก็ที่เหลือจะเป็นยังไง ผมว่า มันมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ก็รอดูแล้วกันครับ
ไบเบิลล่ะ
เรื่องเหรอคะ
ผมผมแค่ คาดหวังว่าแฟนคลับจะจะ enjoy ไปกับผมนี่แหละเพราะว่า เขาเขารอติดตามมานานมากแล้วเขาก็ support ผมมาตลอดผมก็เลยรู้สึกว่าผม จากที่เขาให้มาให้ผมตลอดอะผมสามารถเอาสิ่งบางอย่างคืนให้เขาแล้วเป็นผลงานชิ้นนี้ซึ่งเราจะได้ดูด้วยกันแค่นั้นก็พอแล้วผมจริงๆ
อ่ะมีคนถามมาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะต้องเป็นคู่จิ้นกันคุณจะต้องมีชื่อด้อมแล้วนะคุณเตรียมยังเยี่ยม
ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง
เฮ้ย
มันนี่
อ้าว ปกติชื่อด้อมนี่ใครเป็นคนคิดอะครับ
เรา
เราคิดเองก็ได้
เราเป็นคนคิดเองเหรอ
ใช่
เอาชื่อเราสองคนจะรวมกันยังไงดีอะ
เข้ามาจากปากเจดแล้วไบเบิลมันก็พร้อมจะเป็นได้หมด
ยังไม่ต้องตอบไปก่อน
เออเดี๋ยวตอบส่งๆไปเราก็
เออเดี๋ยวเออพี่ก่อน
เดี๋ยวมันจะแปลกเดี๋ยวมันจะแปลก
ไอเราก็ชอบพูดไปเรื่อยด้วย
ไม่เราต้องปรึกษาข้างๆด้วยเพราะมันเป็น
อย่าเยอะครับ
เออ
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 คุณปรึกษาคนนี้คุณจะได้ศัพท์วิทยาศาสตร์อะไรก็ไม่รู้
อ่ะงั้นงั้นเอาเลยไบเบิ้ล
ผมว่าไม่ต้องมีหรอกไม่เป็นไรครับผมใช่
อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
อ่ะแล้วเวลาที่เขาแบบเวลาซีรีส์
ใช่
on หรืออะไรเขาจะต้องมีแฮชแท็ก
ก็ใช้ชื่อใช้ชื่อของเราก็ได้ใช่
ใช้ว่าอะไรแฮชแท็กว่าอะไร
ไบเบิลเจเจไบเบิลแล้วแต่
เอ้
แล้วแต่จะ
แล้วแต่
ยไม่
เลือกใช้เอาใคร
แล้วแต่
ไม่ spoil ด้วย
ใครใครถนัดชื่อใครนำหน้าก็ใช้กันเอง
ใช่ครับผม
ถ้าคุณกลัวงง แล้วคุณกลัวเลือกไม่ได้ คุณใช้แฮชแท็กเจดไบเบิลและไบเบิลเจดไปเลย
อ่าแก้ปัญหา
ได้แล้ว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 ได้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 
คนนี้เขาอยู่มานาน <laughs>
ที่ผ่านมาคือพูด ดีตรงประโยคสุดท้าย
อ่า
จริงเหรอ
Four Minutes on เมื่อไหร่นะคะ
on เมื่อไหร่คะเอาฝากฝากฝากซีรีส์ค่ะ
โอเคอ่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวฝากภาษาอังกฤษเดี๋ยว
ฝากฝากโฟมินิ
เดี๋ยวเบิ้ลฝากภาษาอังกฤษนะครับผม
ครับผม
อ่า
โอเค
รอรับฟัง
เอ๊ะ
ทำไมคุณเจษฟังภาษาอังกฤษไม่ได้เหรอ
ภาษาไทยเอาจริงๆ
ได้บ้างแต่ว่าไม่เก่งเท่านี้ไง
โอเค
เออเอาฝากค่ะเป็นภาษาไทยก่อนค่ะ
อืม ก็ฝาก Four Minutes นะครับผม on วันแรกวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เอ่อ Sultrier
อ่า
Sultrier Version อันนี้ไบเบิลสอนมา
ครับผม
Sultrier Version จะ on ทางแอป Viu นะครับผมก็จะ on เหลื่อมๆกันนิดหน่อย ครับผมก็วันแรกแล้วกันวันแรก ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ฝากด้วยครับ Four Minutes ครับ
Okay, guys, don't forget to watch four Minutes, the twenty-sixth of this July. You can watch it on channel one thirty-one or for the sultrier version on Viu at eleven fifteen. So we'll see you guys.